มาถึงสถานีแล้ว มีตั๋ว ก็ดูขบวนรถว่าขบวนของเราขบวนไหน ขึ้นไปแล้ว ขึ้นให้ถูกโบกี้หรือที่เขาเรียกว่าคันที่ เพราะถ้าขึ้นผิดที่นั่งของท่านก็จะผิด แล้วก็จะวุ่นวายทั้งตัวเองและผู้อื่นไปทั้งขบวนรถเลยทีเดียว ขึ้นคันที่ถูกต้อง ก็ดูเลขที่นั่งของท่านว่า นั่งติดหน้าต่าง หรือนั่งริมทางเดิน นั่งให้ถูกที่ ได้ที่นั่งได้เวลารถออก เราก็ได้ชมบรรยากาศสองฟากสองฝั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติ พ้นจากสถานีแล้วอยากจะเข้าห้องน้ำห้องท่าทำธุระส่วนตัวได้เลย นี่ดึง ดึงก็ประมาณนี้ เจอห้องน้ำจะทำอะไรล่ะครับทำเลย เพราะเขาห้ามเฉพาะเวลาจอดที่สถานีเท่านั้น